จังหวัดนนทบุรี ดร.ประธานชาติเป็นประธานการประชุมสรุปแผนงานการจัดงานกตตร.ปากเกร็ดร่วมใจรำวงย้อนยุคการกุศลณห้องประชุมสภ.ปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี วันที่ 24 ตุลาคม 2566 เมื่อเวลา 13.00 น.ผู้สื่อข่าวรายงานจากสภ.ปากเกร็ด ดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงษ์พิพัฒน์หรือดร.ประธานชาติประธานกตตรสภ.ปากเกร็ด ให้เกียรติมาเป็นประธานการประชุมสรุปแผนการการจัดงานกตตร.ปากเกร็ดร่วมใจ รำวงย้อนยุคการกุศลโดยมีผู้กำกับการสภ.ปากเกร็ด รองผู้กำกับการสภ.ปากเกร็ดเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปากเกร็ด คณะกตตรสภ.ปากเกร็ดที่ปรึกษากตตรสภ.ปากเกร็ดและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมกันอย่างคับคั่ง ส่วนบรรยากาศการประชุมสรุปแผนงานการจัดงานรำวงย้อนยุคการกุศล ที่จะมีขึ้นในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 เริ่มเวลา 17.30 น. ถึง 22.00 น. ณ โรงเรียนขนส่ง ทหารบก ช่างกล ขสทบ ถนนติวานนท์ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี บรรยากาศภายในงานวันนั้น พบกับวงดนตรีย้อนยุคชั้นนำพร้อมนางรำสวยงาม ทีมการแต่งกายยุค 90 ลายดอก Colorful นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการประมูล การกุศล วัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้เพื่อหารายได้ปรับปรุงภูมิทัศน์สภ.ปากเกร็ด เพื่อหารายได้ปรับปรุงห้องพักตำรวจสภ.ปากเกร็ด และมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรหลานข้าราชการตำรวจสภ.ปากเกร็ด ต่อมาผู้สื่อข่าวได้สอบถามดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงษ์พิพัฒน์ ประธานกตตรสภ.ปากเกร็ดได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า วันนี้ได้มีการประชุมคณะทำงานกตตรสภ.ปากเกร็ด ที่ปรึกษากตตรสภ.ปากเกร็ดและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปากเกร็ด เพื่อสรุปแผนการจัดงานรำวงย้อนยุคเพื่อการกุศล ที่จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2566 ณ โรงเรียนขนส่งทหารบกช่างกล และมีการสรุปงานได้ดำเนินการไปแล้วเกือบ 100% และโต๊ะ VIP ราคา 5,000 บาทจำนวน100โต๊ะจำหน่ายหมดแล้ว และโต๊ะจีนราคา 3,500 บาทจำนวน200โต๊ะก็จำหน่ายหมดแล้วเช่นกัน นอกจากนี้สปอนเซอร์ที่จะเข้ามาร่วมงานก็สรุปเป็นที่เรียบร้อย จากการประชุมในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดี ต้องขอขอบพระคุณทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ด คณะกรรมการกตตรสภ.ปากเกร็ดพร้อมด้วยที่ปรึกษากตตรสภ.ปากเกร็ดและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันจัดงานจนบรรลุไปด้วยดีส่วนรายละเอียดทั้งหมดในการจัดงานในครั้งนี้จะนำมาปรับปรุง ห้อง ทำงาน ห้องพัก ตำรวจและ มอบทุน การศึกษาให้กับบุตรหลานข้าราชการตำรวจสภ.ปากเกร็ดต่อไป
วันนี้วันที่ 24 ตุลา 66 นะครับ ได้มีการประชุมคณะกรรมการติดตามและตรวจสอบการบริหารงานตำรวจสภ.ปากเกร็ด เรื่องการประชุมก็คือเรื่องการจัดงานกิจกรรมรำวงย้อนยุคนะฮะซึ่งผลการประชุมก็งานเรา ผ่านไป 95% และอีก 5% ก็คือเนื้องานในวันที่ 4 พฤศจิกายน 66 นะครับ ก็บัตร VIP 5,000 บาท 100 โต๊ะจำหน่ายหมด บัตร 3,500 200 โต๊ะจำหน่ายหมดก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการและที่ปรึกษาตลอดจนข้าราชการตำรวจนะครับที่ช่วยกันผลักดันโครงการนี้จนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ ในครั้งนี้ครับขอขอบคุณครับ
News24 สหรัฐแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดนนทบุรี